สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่ๆน้องๆมาเฮ็ดกับข้าวกินคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิเฮ็ดอาหารจากของที่ตุนไว้อยู่บ้านจ้า เป็นหน่อไม้ผัดใส่เครื่องในไก่เนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นส่วนผสมทั้งหมดที่มีที่สิใส่ไปในมื้อนี้เนาะจ้า พอดีมีเห็ดนางฟ้าเหลืออยู่ก็เลยสิผัดใส่ไปนำ แล้วก็ใส่ต้นหอม อันนี้ก็เป็นใบกะเพราที่แช่แข็งไว้เนาะจ้า อันนี้ก็เป็นหัวใจไก่จ้า หน่อไม้กระป๋องจ้า อันนี้ก็เป็นพริกกับกระเทียมที่ตำไว้เนาะจ้า ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนำนิดนึง ส่วนเครื่องปรุงก็สิมีแค่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลเนาะจ้า แล้วก็ผงปรุงรสไก่จ้า เดี๋ยวไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ใส่น้ำมันพอร้อนแล้วก็ใส่พริกลงไปเจียวให้หอมเนาะจ้า ก็ผัดเจียวพริกแกงให้หอมเนาะจ้า แล้วก็ใส่เครื่องในไก่ลงไปผัดจ้า ก็ผัดเครื่องในไก่ให้เข้ากับพริกแกงเนาะจ้า ก็เดือดพุดๆ สีสันสดใส <laughs> เพราะว่าใส่พริกแกงลงไปนำเนาะจ้า นิดเดียว พอสุกจัก 60-70% เนาะจ้า ก็ใส่หน่อไม้ลงไปผัดรวมกันเลยจ้า ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันคือเก่าจ้า อันนี้ก็น้ำล้างครกจ้า ขาดบ่ได้ <laughs> ก็มาปรุงรสจ้า ปรุงรสใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยจ้า มื้อนี้บ่ได้ใส่น้ำปลาเนาะจ้า สิใส่แค่ซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอย ก็สิผัดให้เข้ากันจักหน่อยจ้า ให้มันละลายไปในน้ำซอสเนาะจ้า แล้วก็เติมน้ำตาลไป 1 ช้อนชา อันนี้เวลาสาวเฮ็ดกับข้าวสาวสิมักใส่ไปนิดนึงเนาะจ้า แล้วก็ผงปรุงรสไก่เนาะจ้า อีกนิดนึง ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันจ้า เป็นที่เฮ็ดกินง่ายๆอยู่บ้านเนาะจ้า ก็ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปจ้า แล้วก็สิปิดฝาไว้จักคราวให้มันสุกเนาะจ้า ให้มันระอุอยู่ในกระทะ อันนี้มันบ่แม่นกระทะไฟฟ้า มันก็สิร้อนบ่ทันใจปานใดจ้า ปิดไว้จักคราวก็มาเปิด แล้วก็คนผสมให้เข้ากันกับน้ำซอสเนาะจ้า กับเครื่องปรุง ก็มาซิมเบิ่งเนาะจ้าว่าต้องใส่อิหยังเพิ่มลงไปอีก ว่ารสชาติได้ถูกตามที่ต้องการหรือเปล่าเนาะจ้า กลิ่นหอมๆจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ใส่ต้นหอมลงไปเนาะจ้า พอดีมีเหลืออยู่บ้านก็ อันใดที่เหลือๆก็ใส่ๆไปจ้ะมื้อนี้ แล้วก็ใบกะเพราเนาะจ้า สีมันบ่ค่อยสวยปานใด เพราะว่าแช่แข็งไว้ เป็นใบกะเพราที่ปลูกปีที่แล้วเนาะจ้า แช่ตู้แข็งไว้ พอดีบ่ได้ลวกก่อน สีมันก็เลยบ่ค่อยสดใสปานใดจ้า แต่ก็หอมคือเก่าจ้ะ เอามาใส่แทนได้ แก้ขัดไปก่อนเนาะจ้า เพราะว่าตอนนี้อยู่ร้านเอเชียบ่มีผักไทยขายเนาะจ้ะ พวกใบกะเพรา โหระพา ใบผักชีต่างๆบ่มีขายเลยจ้า แวะไปร้านเอเชียอยู่แต่ว่าบ่มีของขายก็เลยบ่ได้มาเนาะจ้ะ น้ำมันน้อยไปจักหน่อยก็เลยเติมน้ำเปล่าเข้าไปอีกเนาะจ้ะ ตะกี้นี่ ให้มันมีน้ำขลุกขลิกเนาะจ้ะ พอเวลาเราไปกินไปราดข้าวก็สิได้มีน้ำซอสนำเนาะ คนผสมให้ทั่วกันแล้วก็มาซิมรสชาติอีกเทื่อหนึ่งจ้า ว่าได้รสชาติที่ถูกใจหรือยัง หรือต้องเพิ่มอิหยังอีกเนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า ผัดหน่อไม้อัด ใส่เห็ดนางฟ้าเนาะ ใส่ใบกะเพราที่แช่แข็งไว้ ใส่ต้นหอมเนาะจ้า แล้วก็ใส่หัวใจไก่จ้า หน้าตาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ รสชาติก็หอม ออกเผ็ดๆ หอมๆค่ะ คือผัดเผ็ดผัดกะเพราแหละจ้า บัดเทื่อนี้มาตักใส่ถ้วยไปกินกันจ้ะ บัดเทื่อนี้ พอดีว่าถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนเนาะจ้า แล้วก็บ่ได้เปิดไฟเพิ่ม แสงมันก็สิมืดแหน่จักหน่อย ก็ขอโทษขออภัยทุกคนเด้อจ้า ก็สิตักใส่ถ้วยไปกินกับข้าวฮ้อนๆเนาะจ้า เป็นเมนูง่ายๆช่วงอยู่บ้านช่วงนี้เนาะจ้า เป็นของที่มีตุนอยู่บ้านอยู่แล้วก็คือหน่อไม้กับใบกะเพราเนาะจ้า ส่วนหัวใจไก่กับต้นหอม ก็ไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ อยู่นี่ก็ยังมีของขายตามปกติอยู่จ้ะ บ่มีหยังขาดเหลือเนาะ ผัดหน่อไม้ใส่เครื่องในไก่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า หน้าตาก็ออกมาเป็นตากินอยู่จ้า รสชาติก็แซ่บดีอยู่จ้า ก็สิขอโตไปกินก่อนเนาะจ้า ก็ขอบคุณทุกๆคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ